ด้วยทุกวันนี้อุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงเนื้อหนังจระเข้ส่งออก ที่เขาขายหนังและเนื้อนะครับในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะเหลือในเศษของในส่วนของก้อนไขมันที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทิ้ง แล้วก็ยังมีส่วนของเครื่องในกับก้อนไขมันเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเคียงกัน โดยปกตินะฮะก้อนไขมันจระเข้เขาจะทำการทิ้งรวมกับปนกับพวกเครื่องในเลย
ความจริงคุณค่าทางโภชนาการหรือว่าสารสำคัญน่ะเขายังยังคงมีอยู่ สามารถแปลงให้กลายเป็น functional ingredients หรือเป็นสารสกัดที่มีฤทธิ์ชีวภาพ เราก็ทดสอบต่อ เราก็ทำยังไงให้มันใหม่กว่าในท้องตลาดเดิมที่มีอยู่
น้ำมันจระเข้นะครับ น้ำมันจระเข้จะมีในส่วนของเอ่อมีน้ำมันโอเมก้าเก้าที่สูง คือฤทธิ์หลักๆจะช่วยในเรื่องของต้านการอักเสบ แล้วก็บำรุงผิว จากนั้นเราก็นำก้อนไขมันที่ได้เนี่ยครับนำมาล้างให้สะอาด เอาล้างคราบเลือดเอาอะไรออกให้หมด ให้เป็นส่วนของก้อนไขมันได้มากที่สุด และหลังจากนั้นก็ทำการบดละเอียด ทำการสับให้เป็นชิ้นเล็กๆมากที่สุด เพื่อทำการสกัดในกระบวนการสกัด ภาพลักษณ์ของน้ำมันจระเข้จะดูแบบหนึ่งมาจากสัตว์คนก็จะแบบดูไม่ friendly แล้วก็ดูมีกลิ่นแรง ดูดุร้ายดู มันก็ทำให้รู้สึกว่าเราเปลี่ยน product ให้ดูแบบ friendly ดูเท่ๆ จากความดุร้ายก็ให้ดูเป็นดุร้ายแต่ดูเป็นขี้เล่นด้วย ด้วยการดีไซน์ภาพลักษณ์ของแบรนด์ หรือจุดยืนของแบรนด์ด้วยแบบการใช้น้ำมันจระเข้นะ product ตัวเนี้ยใช้แล้วมันรู้สึก friendly หน่อย รู้สึก รู้สึกเท่ รู้สึก cool
เอ๊ะทำไมผลผลิตเกษตรมันจะเพิ่มมูลค่าไม่ได้เหรอ มันอาจจะต้องใส่เรื่องความคิดสร้างสรรค์เข้าไป แล้วก็ทำยังไงให้มันใหม่กว่าในท้องตลาดเดิมที่มีอยู่
ผมอยากจะเป็นนักวิจัยที่มีความเป็น entrepreneurship ในเรื่องของเป็นผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญด้านนั้นๆในผลิตภัณฑ์ที่ผมได้ทำการทดสอบวิจัยต่างๆนะครับให้มากกว่าผู้ประกอบการที่ที่ขาย Product อย่างเดียว แต่ผมสามารถบอกในเรื่องของหน้าที่ของผลิตภัณฑ์เนี่ยในเชิงลึกว่ามันมีสรรพคุณและฤทธิ์ออกฤทธิ์ยังไง ให้มีองค์ความรู้สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้บริโภคได้อย่างอย่างชัดเจน